วันนี้เราจะมาหมักปลาตะเพียนค่ะ เราล้างทำความสะอาดเรามั่งทีๆแล้วนะคะ แล้วก็มาหมักด้วยเกลือเลยค่ะ สองตัวสักประมาณยุ่มมือหนึ่ง บ้านเราก็ประเภทกะกะเอาค่ะ โรยให้ทั่วนะคะ สองข้าง นี่ค่ะ นี่ทั่วนะคะเสร็จปุ๊บเราก็ ปรุงด้วย ชูรสนิดหน่อย แล้วก็ อร่อยชัวร์นิดนึงแล้วก็ผสม คลุกเลยค่ะ ไปบนเกลืออีกรอบ เท่านี้เลยค่ะพักไว้สักห้านาทีสิบนาทีแล้วก็ทอดเลยค่ะ ถ้าใส่รู้สึกว่าจะใส่เกลือเยอะก็พักแป๊บเดียวแต่ถ้าเกิดใครใส่เกลือน้อยอะไรน้อยๆก็หมักนานๆใครมีเวลาหมักนานๆก็ใส่เกลือไม่ต้องเยอะมากเพราะเราจะใช้เวลาในการหมักมันก็จะเข้าเนื้อแต่ถ้าเรา มีเวลาไม่นานมากเราก็ทาเยอะหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทอดเลยค่ะ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวไปทอดกันจ้ะ ตั้งน้ำมันค่ะเอาน้ำมันเยอะหน่อยนะคะ น้ำมันพอเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ปลาไปได้เลยค่ะ ไม่รู้ร้อนมากไหมเดี๋ยวใส่ไปก่อนไม่เป็นไรถ้าร้อนมาเดี๋ยวมันกระเด็น โอเคใส่ไปก่อนยังไม่ร้อนไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมันก็ร้อนค่อยๆร้อนไม่เป็นไร นี่นะคะ เราก็จะค่อยๆร้อนขึ้นมาค่ะป้องกันไม่ให้น้ำมันกระเด็นใส่ตอนที่น้ำมันยังไม่ต้องร้อนมากค่ะ เหลืองแล้วค่ะจะกลับ โอเคเดือดมากๆเลยค่ะ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทอดมาแบบกรอบมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะสุกถึงข้างในเลยเดี๋ยวลองแกะดูนี้เพิ่งสุกมาเลยค่ะ แกะดูนี่ค่ะอุ้ยร้อน กรอบมากเลยค่ะ น้ำปลาพริก จิบนิดนึง อืม เค็มกำลังดีค่ะคลุกข้าวน้ำปลาพริกนี่อร่อยมากเลยนะคะ กรอบค่ะ ปลาทอดทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ยิ่งเป็นปลาตะเพียนเนื้อเขาจะมันมากเลยค่ะอันนี้เป็นปลาธรรมชาติปลาในคลอง ปลานิลก็ได้ค่ะซื้อตลาดก็ได้ ทอดเหมือนกันคลุกแบบนี้ ลองทำกันดูนะคะวันนี้ขอตัวไปทานก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ